When the feeling's gone and I am left alone, with a trace of the night on the way back down from the sky where you left my soul. Can you help me fly? I can't resist, 'cause you have got a hold on me and all these thoughts when you
ครับสำหรับความร่วมมือของดีไซเนอร์ในวันนี้ครับที่เรามีการจัดงาน The Journey of Passion นะครับในเรื่องของ ทิพเลดี้ เพราะว่าเราได้มีการออกแบบกรมธรรม์พิเศษมาสำหรับคุณผู้หญิงเป็นการเฉพาะโดยตรง เพราะว่าเราเข้าใจว่าผู้หญิงเป็นคนที่มีความพิถีพิถันและก็ช่างเลือก และมักจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสำหรับตัวเองอยู่เสมอนะครับ กรมธรรม์ทิพเลดี้ก็เป็นกรมธรรม์ที่ลักษณะอย่างเดียวกันที่ว่าบริษัททิพยประกันภัยได้รังสรรค์สิ่งที่ดีที่สุดให้สำหรับผู้หญิงนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันดีไซเนอร์คือคุณพิมพานั้นก็เป็นดีไซเนอร์ที่มีความที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในปารีสนะครับและเป็นผู้หญิงที่ออกแบบชุดอย่างพิถีพิถัน ซึ่งก็เหมาะกับธีมงานนะครับจึงได้มีการร่วมมือกันระหว่างทิพยประกันภัยกับคุณพิมพานะครับทำเป็นทิพเลดี้โชว์เคสสำหรับแฟชั่นโชว์ในวันนี้ครับขณะนี้ทิพเลดี้ก็มีโปรโมชั่นสำหรับคุณผู้หญิงเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับจากวันนี้ถึงวันแม่นะครับซึ่งเป็นช่วงที่เรามีการรณรงค์เป็นการพิเศษนะครับเรามีส่วนลดให้เป็นพิเศษนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกๆกรมธรรม์นะครับแล้วยังมีการแถมกล้องติดรถให้อีกด้วยนะครับและนอกจากนี้นะครับสำหรับผู้ชมที่มาในงานนี้นะครับสามารถจะขอรับคูปองได้นะครับคูปองนี้ก็จะเป็นส่วนลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ท่านสามารถจะขอลดได้นะครับแล้วในเร็วๆนี้เราก็จะมีโครงการพิเศษนะครับซึ่งร่วมกับบริษัท Amity Insurance Broker นะครับในการจัดทำ Lucky Draw นะครับให้กับผู้ที่ซื้อกรมธรรม์ทิพเลดี้ในช่วงเวลานี้นะครับโดยมีการชิงรางวัลเป็นรถยนต์หนึ่งคันด้วยครับ สำหรับที่บอกว่าทิพเลดี้เป็นกรมธรรม์ที่ให้มากกว่ากรมธรรม์ภัยชั้นหนึ่งให้มากกว่ายังไงนะครับผมขอเรียนอย่างนี้นะครับว่ากรมธรรม์ทิพเลดี้นั้นเป็นกรมธรรม์ที่เป็นกรมธรรม์ประกันภัยชั้นหนึ่งแต่เราออกแบบเพื่อคุณผู้หญิงเป็นการเฉพาะเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าคุณสุภาพสตรีทุกท่านนะครับห่วงสวยห่วงงามรักสวยรักงามนั้นเมื่อยามเกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับกรมธรรม์ทิพเลดี้นั้นขยายความคุ้มครองไปถึงค่าศัลยกรรมอีกหนึ่งล้านบาทนะครับนอกเหนือไปจากค่ารักษาพยาบาลตามปกติ นอกจากนั้นนะครับเรายังมีความคุ้มครองขยายไปถึงในเรื่องของของรักของหวงคุณผู้หญิงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมนะครับของใช้ส่วนตัว gadget ต่างๆนะครับอีกต่างหากด้วยอีก สองหมื่น บาทในกรมธรรม์ประเภทนี้นะครับ แล้วเป็นเรื่องทั่วไปเลยนะครับว่าคุณสุภาพสตรีถึงแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงเก่งผู้หญิงแกร่งนะครับแต่ความสันทัดในเรื่องเครื่องยนต์กลไกนั้นจะไม่ค่อยสันทัดนักนะครับเพราะฉะนั้นในทิปเลดี้นั้นนะครับเรามีทีมงานช่างคอยให้บริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับเมื่อรถของท่านไปเสียอยู่ที่หนึ่งที่ใดหรือแม้กระทั่งที่บ้านนะครับไม่สามารถสตาร์ทติดได้นะครับสามารถจะเรียกทีมงานทิปเลดี้ไปแก้ไขปัญหารถเสียให้ท่านได้ณจุดเกิดเหตุเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าสมมติว่าท่านมีการเดินทางไกลไปเที่ยวกับเพื่อนเป็นกลุ่มเป็นแก๊งนะครับแล้วรถเกิดไปเสียระหว่างทางนะครับเรียกทีมงานของทิปเลดี้ไปแก้ไขให้ถ้าแก้ไขให้ไม่ได้นะครับยังมีสิทธิ์ที่จะนั่งเครื่องบินยกแก๊งไปยังจุดหมายปลายทางหรือกลับบ้านได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นความคุ้มครองพิเศษที่เรามีเพิ่มให้และเพื่อความมั่นใจของผู้หญิงนะครับเรามีทีมงาน survey เป็นสุภาพสตรีทั้งหมดไว้คอยดูแลคุณผู้หญิงและที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ ผู้หญิงสมัยนี้เรามีไลฟ์สไตล์ที่ เรามีเพื่อนฝูงและสังคมอยู่มากมายนะครับถ้าวันใดเราเกิดไปสังสรรค์กับเพื่อนดื่มมากไปหน่อยไม่อยากจะขับรถกลับบ้านโดยที่ว่ามีอาการเมาหรือว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปนะครับโทรไปหาทิปเลดี้เลยครับโทรเมาไม่ขับทิปขับให้นะครับเรามีทีมงานสุภาพสตรีไปขับรถให้ท่านนะครับส่งถึงบ้านอย่างปลอดภัยครับนี่คือเรื่องของความคุ้มครองและบริการต่างๆที่เรามีให้นะครับและที่พิเศษเสริมเข้าไปก็คือว่า คนที่ซื้อประกันภัยทิปเลดี้ทุกคนนะครับจะได้รับเชิญเข้ามาเป็นสมาชิกของทิปเลดี้คลับนะครับซึ่งมีสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับสำหรับท่านเวลาไปใช้ในการซื้อของนะครับตามห้างร้านที่มีสัญญาร่วมกับทิพยประกันภัยหรือรวมไปถึงในเรื่องร้านอาหารสถานที่พักนะครับเราก็สามารถที่จะใช้ความเป็น member ของทิปเลดี้คลับนั้นเป็นส่วนลดในการที่จะเข้าไปใช้บริการได้ด้วย ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับว่า ถ้าท่านต้องการซื้อหาประกันภัยนะครับโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะครับ เรียกหาทิปเลดี้ทิปประกันภัยยินดีรับใช้ครับ